มาดูกันต่อสำหรับ supercar และไฮเปอร์คาร์ที่เกิดมาเพื่อวิ่งในสนามเท่านั้น แต่ละคันในรอบนี้บอกได้เลยว่าโหดไม่แพ้ตอนที่แล้วแน่นอน ทั้งสมรรถนะราคาและความแรง อันดับที่ 10 Porsche 911 GT3 R Porsche ต่อยอด 911 GT3 RS ไปในระดับที่สามารถเอารถคันนี้ไปแข่งขันในรุ่น GT3 ได้เลย FIA รองรับ ที่ต่างจาก GT3 RS อย่างมากคือ เรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์ และลดน้ำหนักด้วยชิ้นส่วนตัวถังคาร์บอนไฟเบอร์ และห้องโดยสารจะถูกตี roll cage ตามข้อกำหนดของ FIA เครื่องยนต์ 6 สูบแถวนอนขนาด 4 ลิตรมีกำลัง 550 แรงม้า รับด้วยเกียร์ 6 สปีด และของเล่นอีกมากมาย ที่ล้วนผ่านกติกาการแข่ง รายละเอียดเล็กๆที่แสดงถึงความใส่ใจ คือมันเติมน้ำมันได้ทั้งสองทาง นั่นก็เพื่อให้ตอบรับการใช้งานในสนามที่มีตำแหน่ง pit ต่างกัน สรุปง่ายๆ มันคือรถแข่ง GT3 ดีๆนี่แหละครับ เพียงแต่ว่าเขาเอามาเสนอขายให้ผู้ที่สนใจด้วยราคา 459,000 ยูโร หรือประมาณ 16 ล้านปลายๆ คนที่ซื้อรุ่นนี้ไปส่วนใหญ่จะเป็นทีมแข่งต่างๆ ทั้งมืออาชีพและมือสมัครเล่น อันดับที่ 9 Mercedes-Benz SLR McLaren 722 GT Mercedes-Benz SLR McLaren แน่นอนว่าเป็นรถที่สวยเข้าขั้นอมตะ แต่สำหรับผู้ที่กระหายความแรง หลายคนก็มองว่ามันเป็นรถที่ห่วงหล่อห่วงสบายมากเกินไป เพราะสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหลายกลายเป็นน้ำหนักส่วนเกิน ทางสาวกค่ายดาวสามแฉกจึงออกมาเรียกร้องให้ทำรุ่นลดน้ำหนัก เพราะอยากเอาไปแข่ง One Make Race กัน ด้วยเหตุนี้ทาง Mercedes-Benz จึงมอบหมายงานนี้ให้ RML Group ผู้เชี่ยวชาญงานด้านวิศวกรรมความเร็วสูง หรือพูดง่ายๆก็เขาเป็นบริษัททำรถแข่งขันนั่นแหละครับ กระบวนการผ่าตัดเริ่มจากการลดน้ำหนักแบบ hardcore ทุกอย่างที่เกินจำเป็นจะถูกถอดทิ้ง ซึ่งเชื่อหรือไม่ว่าเขารีดออกไปได้มากถึง 334 กิโลกรัม พระเจ้าช่วยกล้วยน้ำว้าอะไรมันจะหนักขนาดนั้น และเมื่อเปลี่ยนอีกหลายชิ้นด้วยวัสดุน้ำหนักเบา รวมแล้วทำให้มันเหลือน้ำหนักอยู่ที่ 1,390 กิโลกรัม ดีที่พื้นฐานเครื่องยนต์ของมันดีครับ เครื่อง V8 5.4 ลิตร จึงไม่ต้องทำอะไรมาก เพียงแค่เปลี่ยนระบบขับถ่ายไอเสีย และมีกำลังรวมแล้วอยู่ที่ 671 แรงม้า ส่วนช่วงล่างมีการปรับใหม่เพื่อแก้อาการโยนตัวของรถ RML ผลิตรถแบบนี้ออกมา 21 คัน ใช้ชื่อรุ่นว่า SLR McLaren 722 GT และ Mercedes-Benz รับรองรถของพวกเขา ถือว่าเป็นการปรับปรุงอย่างเป็นทางการ มันมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 29 ล้านบาท และเป็น Track Only Supercar จะเอามาขับไปตลาดนัดไม่ได้นะ อันดับที่ 8 Ferrari 599XX 599XX เป็นรถอีกคันที่มาจาก FXX โปรแกรม อย่างที่ได้เล่าไปในตอนที่แล้ว รถคันนี้ขับได้แค่ในงานอีเวนท์ที่ทาง Ferrari คัดสรรมาให้ และเมื่อจบงานจะนำกลับมาเก็บรักษาอย่างดี มันใช้เครื่องยนต์ V12 6 ลิตร เพียงแต่ว่าแรงม้า 612 แรงม้าก็ขยับขึ้นไปถึง 720 แรงม้า ส่วนเกียร์ 6 สปีดเป็นแบบเดียวกับที่ใช้ใน F1 ในตอนนั้น มันสามารถเร่ง0ถึง100 ได้ใน 2.9 วินาที และมีความเร็วสูงสุดที่ 315 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 599XX สามารถทำเวลาในสนามโฮมแทร็กหรือฟิโอราโนได้ใน 1 นาที 16.00 วินาที ซึ่งกลายเป็นว่าเร็วกว่า FXX รุ่นพี่ของมันที่ทำได้ 1 นาที 16.20 วินาที และมันจะเร็วขึ้นอีกในปี 2011 คือ Ferrari 599XX Evolution ซึ่งใช้เวลาแค่ 1 นาที 15.00 วินาที 599XX ถูกผลิตออกมา 44 คัน มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 58 ล้านบาท และ 599XX Evo จะขยับขึ้นเป็น 67 ล้านบาทครับ อันดับที่ 7 Ford GT Mark II ชัยชนะของ GT40 ในเลอมังปี 96 เป็นความภาคภูมิใจของ Ford และเมื่อผู้สำเร็จราชการกลับมาสืบสานตำนานคว้าชัยชนะได้อีกครั้งในปี 2016 Ford จึงสร้างรุ่นฉลองชัยใช้ชื่อว่า Ford GT Mark II มันคือ Track Only Supercar ที่มีกำลัง 700 แรงม้า และค่าตัวกว่า 1.2 ล้านดอลลาร์ ประมาณ 40 ล้านบาทครับ โดยจะมีรถแบบนี้อยู่ที่ 45 คัน และจะไม่ได้ขายผ่านทาง Ford แต่เป็นบริษัท Multimatic ซึ่งเป็นบริษัทที่เข้ามารับงาน Ford Performance เป็นบริษัทเดียวกันที่ผลิต Mustang GT4 ตัวถังคาร์บอนไฟเบอร์โมโนคอกของ Aston Martin Vulcan และตัวแข่ง Mazda RT24P อันดับที่ 6 KTM Crossbow GTX และ GT2 เครื่องยนต์ 2.5 ลิตร 5 สูบแถวเรียง TFSI จาก Audi TTRS อาจจะฟังเป็นอะไรที่เล็กเกินไปสำหรับรถแข่ง GT2 แต่เมื่อมากับตัวรถที่หนักพอๆกับพ่อพันธุ์ควายไทย ก็ทำให้ Crossbow GT2 ทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วพอจะกอดฟัดรัดเหวี่ยงกับรถแข่ง GT2 ได้สบายๆครับ แน่นอนว่าเครื่อง 2.5 TFSI จะถูก buff ม้าขึ้นไปถึง 600 ตัว และชนกับเกียร์ Sequential 6 speed จาก Holinger ล้อ Center Lock และช่วงล่างแบบ Aero Profile ส่วนห้องโดยสารคาร์บอนไฟเบอร์ monocoque มีน้ำหนักแค่ 80 กิโลกรัม และมีการเพิ่ม roll cage เพื่อให้ผ่านกติกาการแข่งขันที่ FIA กำหนด ซึ่งสาเหตุที่ KTM ทำรุ่นนี้ขึ้นมา ก็เพื่อขายให้กับทีมแข่งรถยนต์โดยเฉพาะ สามารถซื้อรถคันนี้ไปลงแข่งรุ่น SRO GT2 ได้เลยครับ รถผ่านกติกาตั้งแต่โรงงาน โดยจะมีราคาอยู่ที่ 10,862,061 บาทสำหรับรุ่น GT2 กำลัง 600 แรงม้า และ 8,497,531 บาทสำหรับรุ่น GTX ซึ่งกำลังน้อยกว่าอยู่ที่ 530 แรงม้า สำหรับอันดับนี้ก็คงเป็นอีกตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงความได้เปรียบเชิงน้ำหนัก หลายครั้งเรามักเปรียบเทียบรถกันด้วยแรงม้าและแรงบิด แต่อาจจะลืมไปว่ารถจะเร่งได้เร็ว เบรกได้ไว หรือเลี้ยวได้คม น้ำหนักมีผลอย่างมากทีเดียวครับ อันดับที่ 5 Gordon Murray Type 50S Niki Lauda Gordon Murray เปรียบเสมือนพ่อมดแห่งวงการยานยนต์ เขาคือผู้สร้างรถระดับตำนานอย่าง McLaren F1 และรถแข่ง Formula 1 อีกกว่า 20 คัน หนึ่งในผลงานที่สร้างความจดจำให้ผู้คนเป็นอย่างมากคือ Brabham BT46 รถแข่ง F1 ที่มีระบบใบพัดดูดอากาศ เวลาผ่านไปเขานำเอา 2 สุดยอดผลงานมารวมเข้าเป็นหนึ่งออกมาเป็น Gordon Murray Type 50 เครื่องยนต์ขนาด 3,994 ซีซี V12 ถูกพัฒนาขึ้นมาโดยสำนัก Cosworth ที่ 11,500 รอบต่อนาที จะมีกำลังสูงถึง 654 แรงม้า และแรงบิด 467 นิวตันเมตรที่ 9,000 รอบต่อนาที รอบสูงมากๆครับ ส่วนตัวรถมีน้ำหนักรวมแค่ 986 กิโลกรัมเท่านั้น เบาหวิว ใบพัดด้านหลังก็ไม่ได้ใส่ไว้เล่นๆ มันจะหมุนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า และทำงานร่วมกับ diffuser หลังซึ่งช่วยสร้าง Venturi Effect ฟิสิกส์ม.ปลายกับแซนด์วิช Venturi Effect คือผลของการที่มีของไหลเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วสูงทำให้ความดันบริเวณนั้นลดต่ำลง จนกระทั่งดูดโครงสร้างรอบๆเข้าหาบริเวณนั้น งงไหมครับ ผมก็งงครับ เอาเป็นว่าพอรวมกับระบบ Active Aero มันช่วยสร้างแรงยึดเกาะได้อย่างมหาศาล และที่เล่ามาเมื่อกี้มันแค่ร่างต้นนะร่างสุดยอดของมันคือ Type 50S Niki Lauda นี่คือ Track Version ที่ทำไว้ลั่นในสนามแข่งเท่านั้น Aero Part รอบคัน บวกกับระบบดูดอากาศที่พูดไป จะสร้างแรงกดได้มากถึง 1,400 กิโลกรัม ขณะที่ตัวถังเบาลงกว่าเดิม เหลืออยู่แค่ 852 กิโลกรัม ส่วนกำลังเพิ่มขึ้นถึง 701 แรงม้า ตำแหน่งคนขับแบบนั่งกลางรถ รถเดิมๆที่ว่า epic อยู่แล้ว ในร่างสุดยอดนี่ยิ่งเหี้ยมเข้าไปอีกขั้น โดยเฉพาะพวงมาลัย แต่น่าเสียดายที่ภายในของมันวางแก้วเยติไม่ได้ครับ ไปดูราคากัน Type 50 เสนอราคาที่ 3 ล้านดอลลาร์ ก็ราวๆ 100 ล้านบาท ส่วน Type 50S Niki Lauda เสนอราคาที่ 4.36 ล้านดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยณวันที่ 25 มีนาคม 2022 จะเท่ากับ 146,319,420 บาทไทย อันดับที่ 4 Pagani Huayra R Huayra และ Huayra R มีอยู่ 3 สิ่งที่ใช้ร่วมกันคือ 1. หูกระจก 2. สลักเกลียวไทเทเนียมปั๊มตา Pagani และ 3 ชื่อ Huayra นอกจากนั้นถ้าเทียบกันเมตรต่อเมตร เซนต่อเซน มันแทบไม่มีอะไรเหมือนกันเลย เครื่องยนต์จากเดิมที่มีกำลัง 750 แรงม้าก็ลั่นไปถึง 850 แรงม้า และมีredline ถึง 9,000 รอบ ซึ่งถูกปรับปรุงโดย HWA ไม่ใช่ AMG ครับ เชื่อว่าหลายท่านอาจจะไม่คุ้นกับชื่อนี้เท่าไหร่ แต่จริงๆ แล้วเขาคือผู้รับผิดชอบการประกอบรถแข่ง DTM ของ Mercedes นอกจากเครื่องยนต์ HWA ยังถ่ายทอดความรู้การสร้างรถแข่งลงไปในรถคันนี้ เช่น เกียร์ Sequential 6 Speed ซึ่งสร้างขึ้นมาสำหรับรถคันนี้โดยเฉพาะ น้ำหนักของมันก่อนเติมน้ำมันจะอยู่ที่ 1,050 กิโลกรัม และเมื่อบรรจุน้ำมันออกเทน 101 จนเต็มถัง ก็จะอยู่ที่ 1,225 กิโลกรัม Pagani ผลิตรถแบบนี้ออกมา 30 คันเท่านั้น และมีราคาอยู่ที่ 2.6 ล้านยูโร หรือ 96 ล้านบาทไทยครับ อันดับที่ 3 mclaren senna gtr Track Only Hypercar คันต่อไปคือ mclaren senna gtr ตัวถังวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ น้ำหนัก 1,188 กิโลกรัม จะถูกผลักดันด้วยเครื่องยนต์ V8 4 ลิตร Twin Turbo รหัส M840TR สามารถผลิตแรงม้าออกมาได้มากถึง 825 ตัว ที่ความเร็วสูงสุดมันจะสร้างแรงกดได้มากถึง 1,000 กิโลกรัม Senna GTR จะเน้นเรื่องหลักอากาศพลศาสตร์เป็นอย่างมาก และมีการหยิบเอาเทคโนโลยี F1 มาใช้เช่น DRS ทาง McLaren สร้างรุ่นนี้โดยตั้งใจไว้ว่า จะใช้มาลงแข่งขันรายการแข่งแบบ Endurance ในประเภทรถต้นแบบ หมายความว่าตัวรถผ่านตามกติกาข้อกำหนดของ FIA รถแบบนี้จะมีอยู่แค่ 75 คัน และมีสินสอดทองมั่นอยู่ที่ 52 ล้านบาท
Yeah, just looks odd as well, doesn't it?
อันดับที่ 2 Aston Martin Valkyrie AMR Pro AMR B01 คือไฮเปอร์คาร์ที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือของ Aston Martin และ Red Bull Racing ซึ่งต่อมาพวกเขาตัดสินใจเรียกมันว่า Valkyrie และพวกเขาต่อยอดมันไปแบบสุดทาง เพราะไม่มีการอ้างอิงกติกาการแข่งขันแบบไหนทำออกมาเป็น Valkyrie AMR Pro Track Only Vehicle ที่เร็วและแรงที่สุดเท่าที่ Aston Martin เคยทำมา มันจะมากับเทคโนโลยีที่อยู่เหนือกติกาการแข่ง Endurance ของยุคนี้ แต่ไปหยิบยืมเอาเทคโนโลยี F1 มาใช้ เช่นเบรกแบบ carbon to carbon ที่สามารถสร้างแรง G ได้มากถึง 3.5G ในตอนเบรก รวมถึงรูปทรงที่เน้นให้เป็นไปตามหลักอากาศพลศาสตร์ เพราะผู้ที่ออกแบบมันคือเอเดรียน นิววี คนคนเดียวกับที่ออกแบบรถแข่งฟอร์มูล่าวันให้กับทีม Red Bull นั่นเองครับ เครื่องยนต์ 6.5 ลิตร V12 จะถูกพัฒนาโดย Cosworth และกำลังจากเครื่องยนต์มีมากถึง 1,100 แรงม้า ที่ต่างจาก Valkyrie ธรรมดาคือมันจะตัดระบบ KERS ทิ้งไป ความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ 402 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และความเร็วรอบสนามลาซาร์ลานประลองของเลอมัง จะอยู่ที่ 3 นาที 20 วิ เร็วพอๆกับรถแข่งระดับ LMP1 เลย Valkyrie AMR Pro จะสามารถเข้ามาสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษในรถคันนี้ได้ใน Track Event ที่ Aston Martin จัดขึ้นเป็นพิเศษเท่านั้น และราคาของมันอยู่ที่ 300 ล้านบาท จำกัดที่นั่งไว้สำหรับ 25 คนเท่านั้นครับเหมือนเช่นเคย ก่อนไปถึงอันดับที่ 1 มีอีกหลายคันที่เราอยากพูดถึงก่อน เริ่มที่ Lotus T125 Lotus T125 คันนี้คงจะนับว่าเป็น supercar หรือไฮเปอร์คาร์ไม่ได้แล้ว เพราะมันแทบจะเหมือนกับว่าเขาทำ F1 มาขายให้คนกระเป๋าหนา Koenigsegg Jesko ในตอนที่แล้วมีคนถามถึงรุ่นนี้เยอะมากครับ ก็ต้องบอกว่าเขามีแผนจะทำ track version ของรุ่นนี้เหมือนกัน ต้องรอติดตามกันต่อไปและสุดท้ายคือบรรดารถที่เกิดขึ้นจากช่องว่างกติกาของ GT1 รถพวกนี้ถูกสร้างเวอร์ชั่นถนนออกมาด้วย ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะมีคันไหนเอาออกมาขายกันบ้าง มันจะมีรถอย่าง 911 GT1 CLK GTR ส่วนฝั่งญี่ปุ่นที่หลายๆคนน่าจะรู้จักมี Nissan R390 GT1 กับ Toyota GT1 เนื้อหาส่วนนี้เราขอขมิบเอาไว้ก่อน ไว้เล่าอีกทีตอนหน้า แต่ตอนนี้ได้เวลาของอันดับที่ 1 อันดับที่ 1 Lamborghini Essenza SCV12 เครื่องยนต์ L539 V12 ขนาด 6.5 ลิตร จาก Aventador SVJ ถูกเอาไปวางกลับทางโดยให้เกียร์อยู่ท้ายรถ และมีกำลัง 820 แรงม้า ซึ่งนับว่าเป็นเครื่อง NA ที่มีกำลังสูงที่สุดเท่าที่ Lamborghini เคยทำมาในตอนนั้นนะ ตัวถังคาร์บอนไฟเบอร์ถูกพัฒนาขึ้นภายใต้กติกาที่ FIA กำหนด น้ำหนักทั้งตัวของมันจะอยู่ที่ 1,376 กิโลกรัม แต่สามารถสร้างแรงกดได้สูงถึง 1,200 กิโลกรัม ซึ่งจะเทียบเท่ากับรถแข่ง GT3 เลยครับ งานภายในนี้เป็นอะไรที่โคตรสุด โดยเฉพาะพวงมาลัยที่ถอดแบบมาจากรถแข่ง ทุกปุ่มใช้งานได้จริง ตั้งแต่ Engine Map ไปจนถึงน้ำดื่ม มีแค่ปุ่มสีแดงที่เป็นปุ่ม spare Essenza SCV12 ถูกผลิตออกมาทั้งหมด 40 คันเท่านั้น และมีราคาสูงถึง 85 ล้าน ซึ่งก็ไม่ต้องรวมภาษีนำเข้า เพราะรถจะถูกจัดเก็บและดูแลโดย Lamborghini เจ้าของสามารถดูรถของตัวเองผ่านแอปพลิเคชัน และจะขับได้ในอีเวนท์ที่เขาจัดให้ ซึ่งมีข้อกำหนดพื้นฐานคือเป็นสนามมาตรฐาน FIA GT1 เท่านั้น ไม่น่าเชื่อว่ารถแบบนี้จะมีคนไทยเป็นเจ้าของอยู่ด้วยครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับ 10 อันดับ รถที่ชาตินี้กูยังไม่มีปัญญาขับ ที่ที่เดียวที่ปุถุชนธรรมดาอย่างเราๆจะได้สัมผัสรถแบบนี้ ก็เห็นจะเป็นในเกมต่างๆ แต่ลองคิดเล่นๆว่าถ้าในอนาคต ถ้าระบบ Virtual Reality สามารถทำออกมาได้สมจริงมากขึ้น ประสบการณ์มูลค่า 10 ล้าน 100 ล้านแบบนี้ ก็คงไม่ใช่เรื่องเกินจริงอีกต่อไป พูดถึงเกมจริงๆแล้วบริษัทเหล่านี้ยังมีการออกแบบสุดยอดรถอีกหลายคัน ที่จะขับได้แค่ในโลกเสมือน ไว้เรามาหาเรื่องคุยกันอีกในตอนต่อไปดีไหมครับ ถ้าเห็นด้วยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป